สวัสดีเจ้า จ้าวป้าเจ้า รอบสองปิ้งมาแล้วเจ้า ตอนนี้สี่โมงเกิ่งแล้วเจ้า <laughs> เยียะกับข้าวหยังเสร็จแล้ว ทอดไก่น้องปิ้งเสร็จละ โอเคเจ้า เอาหลังอันแปดศอกต๋าสองเซนเกิ่งลงเหมือนเดิม ตะกี้อันได้อยู่สามกิโลป๋าย เอาขายเรียบร้อยแล้วเจ้า โพสต์ขาย <laughs> น้องจากบ้านถ้ำมาซื้อไปละ ได้สามกิโลป๋าย เอาอันร้อยห้าสิบ ตังป๋ายนะก่อน แถมไป แล้วก็แถมป๋าไปแหมกิโล <laughs> โอเคเจ้า มาผ่อกับแลงเจ้า ว่าจะใดก่อเจ้า ตะเพียนทรายหนึ่งตั๋วเจ้า หมานๆ เจ้า <laughs> ป๋าตั๋วแรกเจ้า ของรอบแลง โอ๊ย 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 ป๋าเหียวบงเจ้า ไม่เป็นไร เอาปากาบ <laughs> จ๋ำ มันต๋ายเพราะปากแต๊ๆ แล้วเจ้า ป๋าเหียวบงนี่ <laughs> มันจะป๋าอันเสด็จต๋ายเพราะปากน่ะ ป๋าเหียวบงต๋ายเพราะปากเจ้า โอ๊ย <laughs> อยากจะบ้าต๋ายดีเจ้าป้า มันตกน้ำเจ้า ตลกขนาด อยากจะบ้าต๋ายเจ้า เหลือกระป๋าแว่นไว้หื้อผ่อตางหน้าเจ้า อยากจะเป๋นลมเจ้า ถ้าแข่งยาวหน่อยเนี่ยจะเติงเจ้า พอดีแข่งสั้น โอ้ ป๋าหวานกับป๋าแว่น <laughs> วอแหวน วอแหวนเหมือนกั๋นเจ้า โอ้ ป๋าแว่นสองตั๋ว ป๋าหวานตั๋วนึ่งเจ้า สร้อยข้างลายกับป๋าแว่นเจ้า โอ้ย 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 นึกว่าบ่แม่นปลาสร้อย เห็นว่ามันมุดแล้วก็มันดองต้องต้องจำแล้วมันยังปุ่งขึ้นมาอยู่เจ้า ปลาสร้อยมนกับปลาสร้อยข้างลายเจ้า ปลาสร้อยข้างลายกับปลาแหวนเจ้า <laughs> ตักอย่างรวดเร็วเจ้า น้ำเริ่มแห้งแล้วเจ้า น้ำขึ้นแบบแต่เจ้า ขึ้นขึ้นแล้วก็เดี๋ยวแห้งแล้ว เดี๋ยว ปลาสไตล์เจ้า เจ้าป้าพอประจำหันเจ้านึกว่ามันเข้า <laughs> หันไก่ขี้โค ถ้าแม่บดีนี่เจ้าป้าก็หัวมันเข้าป่า อึบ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 โอ้ย ว้าย ป่าดูดเจ้า เจ้าป้าก็นึกว่าป่าบู <laughs> ต้องโดนกำจัดเจ้า โทษฐานติมาลอกิ่ง <laughs> เดี๋ยวจะโดนสั่งสอนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะจงเข้าปะโคมัน ปลาสร้อยข้างลายเจ้าป้าก็นึกว่าปลาสร้อยมนเจ้า สต๊อกจำสุดแหง <laughs> เป็นแบบปลาสร้อยข้างลายเจ้า ปลาสร้อยข้างลายเจ้า น้ำมันลงแล้วก็ใสเจ้า ปลาก็เลยแบบว่าบ่วิ่ง เจ้าห้องอยู่เจ้า เดี๋ยวนี้ดักวิทย์ละ ปลาเริ่มหนีแล้วเจ้า ปลาหวานเจ้า โอเคเจ้า ตอนนี้ หกโมงสามสิบเจ็ดนาทีแล้วเจ้าปิกบ้านก่อน บะมีป่าเลยเจ้า น้ำแห้งลง นี่เจ้า น้ำเริ่มวาบลงแล้วก็อัน ป่าก็เลยบักเข้าเลยยกจะได้ก็ตึ้งบักเข้าเลยเจ้าเป็นชั่วโมงแล้วยกบักเข้าเลย แกเจ้าเดี๋ยวไปดูผลสรุปป่าของแรงนี่เจ้าว่าจะได้นักกว่าเจ้า โอเคเจ้ามาถึงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป่าแรงนี่ตลกขนาดเลยเจ้าตาก็เจ้าขนาดนั้นขนาดเจ้าว่ามันค่อยได้มันก็ได้นะ ก็ยังได้เลยนี่ก่อน นี่เจ้า <laughs> มีปูมีป่าเลยเจ้า ได้ป่าสักขีดสองขีดด้วยเจ้า ตลกตลก หน้ามันลอดเจ้า ป่าก็เลยหายเลย ฮ้อนอิดเจ้า แก่เจ้า <laughs> ได้ป่าน้อยเดียวตลกตลกเจ้า <laughs> ตากันเลย อยู่ดีๆก่อนน้ำขึ้นเร็ว อยู่ดีๆก็แรงมาก็ลงแล้วไปวะลงวับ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 ป่าก็เลยมีเลย ป่านี่มันหู้ขนาดเลยเจ้าน้ำเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนึงตึ้มได้เลยเจ้าโอเคเจ้าขอบคุณนักๆเจ้าที่ติดตามรับชมช่องเจ้าป้าเป็นกำลังใจให้กันตลอด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ้าป้านะเจ้าแล้วปานคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย <laughs>